One two three สวัสดีครับ FC ทุกท่าน เราก็มาพบกันอีกครั้งกับคำสาปฟาโรห์ในฉบับที่ 67 เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเราไปพบเนื้อเรื่องกันเลยครับผม จากเหตุการณ์ในตอนที่แล้วนะครับ เมมฟิสก็ไปตรวจงานบริเวณก่อสร้างเมืองใหม่ แล้วก็ถูกลูกน้องของราชาอากอนที่แฝงตัวเข้ามาอยู่บริเวณก่อสร้างเมืองใหม่ลอบทำร้ายด้วยการผลักก้อนหินให้ตกลงมาใส่เมมฟิสนะครับผม ครืนครืนฝ่าบาทอันตรายฝ่าบาท ฮะ อะไรเนี่ย อะมีก้อนหินหล่นมาที่องค์ฟาโรห์อันตราย หินหล่นหินหล่นแม่ทัพมินูเอลก็รีบวิ่งไปที่เมมฟิส ตัดมาทางด้านแครอ ก็เพ้อถึงเมมฟิสในจังหวะที่เมมฟิสได้รับอันตรายจากก้อนหิน เมมฟิสเมมฟิสอะองค์หญิง องค์หญิงเพคะ นับเทล่ากับติตี้ก็ได้ยินเสียงเพ้อของแครอที่เรียกหาเมมฟิส เมมฟิสท่านอยู่ที่ไหน ว้ายเมื่อกี้องค์หญิงตรัสเรียกฝ่าบาท โอ้จริงด้วยองค์หญิง นับเทล่ากับติตี้ก็ดีใจ เมื่อเห็นอาการแครอเพ้อเรียกชื่อเมมฟิสท่านฮัตซานเมื่อครู่องค์หญิงทรงละเมอเอ่ยพระนามฟาโรห์แล้วข้าได้ยินถนัดเลยชัดเจนเลย ว่าไงนะ ตอนนี้ข้ากำลังต้มยาตัวใหม่อยู่ฮัสซันก็เป็นหมอหลวงนะครับที่ดูแลอาการแครอโอ้เวลานี้ฟาโรห์ทรงอยู่ระหว่างตรวจงานเร็วเข้ารีบไปกราบทูลให้พระองค์ทรงทราบ ขอรับท่านอิมโฮเทปทันใดนั้นม้าเร็วก็รีบแจ้งข่าวอาการของแครอให้เมมฟิสรู้ฝ่าบาท โอ้องค์หญิงโอ้ฟาโรห์เมมฟิส เมมฟิสก็ไปตรวจงานที่ไซต์งานบริเวณก่อสร้างเมืองใหม่ ม้าเร็วก็รีบไปรายงานอาการของแครอให้เมมฟิสทราบ ตัดกลับมาทางด้านเมมฟิสและแม่ทัพมินูเอลแย่แล้วฟาโรห์องค์เมมฟิส องค์เมมฟิสโดนก้อนหินทับ องค์ฟาโรห์องค์ฟาโรห์ ท่านมินูเอลข้าอยู่ตรงนี้ระหว่างซอกหิน นะครับ ก็ได้รับบาดเจ็บ นะครับเมมฟิส อ้าวองค์ฟาโรห์ทรงปลอดภัย ดีหรือไม่พะยะค่ะ โธ่เฮ้ย ข้าพยายาม กลิ้งตัวไปหลบอยู่ในซอกหิน แต่ก็ดันตัวขึ้นมาไม่ได้ท่านมินูเอล องค์ฟาโรห์ทรงระวังด้วยพะยะค่ะ หินกำลังจะถล่มลงมาอีกรีบมาทางนี้พะยะค่ะฝ่าบาท แม่ทัพมินูเอลก็ยื่นมือ หมายจะเหนี่ยวรั้งเมมฟิสขึ้นมาจากซอกหิน รีบมาทางนี้พะยะค่ะฝ่าบาท ทางด้านคนงานบริเวณก่อสร้างเมืองใหม่ เกิดอุบัติเหตุหินถล่มลงมาที่องค์ฟาโรห์พวกเรารีบไปสำรวจตรงหน้าผา เราน่าจะทำการป้องกันไว้อย่างดีแล้วนี่นา เกิดเรื่องขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยหินถล่มลงมาที่ฟาโรห์ นั่นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เล่น รีบไปตรวจสอบเร็ว ตัดมาทางด้านของเมมฟิสนะครับ ที่โดนหินถล่มใส่ โธ่เว้ยเกือบไปแล้ว โอ้ฝ่าบาททรงปลอดภัยดีทรงปลอดภัยดี ผู้คุมงานหินถล่มลงมาเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว รีบไปตรวจสอบว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร พะยะค่ะพระอาญามีพ้นเกล้านะครับ ลักษณะของเมมฟิสก็คือได้รับบาดเจ็บบริเวณแขนซ้ายนั่นเอง หวุดหวิดจะโดนหินถล่มทับตัวเสียแล้ว โอ้ฝ่าบาทเกิดเหตุไม่คาดฝันนี่มันเรื่องอันใดกัน แต่ว่าทำไมหินก้อนใหญ่ถึงถล่มลงมาได้เราเองก็ทำการยึดหินไว้แน่นหนาแล้วนี่ ผู้คุมเอ้ย ฟาโรห์ทรงปลอดภัยก็ดีแล้ว ไม่งั้นน่ะ อายุไขจะหดสั้นเอาได้ ทันใดนั้นเองม้าเร็ว ที่มาแจ้งอาการของแครอให้เมมฟิสทราบ ก็มาถึงบริเวณก่อสร้างเมืองใหม่ ทูลองค์ฟาโรห์พะยะค่ะองค์ฟาโรห์ อะไรนะ องค์ฟาโรห์รีบเสด็จกลับวังเถิดพะยะค่ะ องค์หญิงทรงละเมอเอ่ยพระนามของพระองค์พะยะค่ะ ฮะ ว่าอย่างไรนะแครอ เรียกชื่อข้าเหรอ เมมฟิสก็ได้ทราบข่าว อาการของแครอที่เพ้อเรียกชื่อของตนเองนะครับผม แครอละเมอเรียกชื่อข้างั้นหรือเนี่ย โอ้ แครอ แครอเจ้ารู้สึกตัวแล้ว ข้าแด่องค์เทวา ข้าแด่เทพีแห่งไนล์ ทวยเทพแห่งอียิปต์ เมมฟิสนะครับเมื่อได้ทราบข่าวจากม้าเร็ว ก็รีบ ควบม้าออกเดินทางกลับไปยังพระราชวังเพื่อไปดูอาการแครอ ด้วยความรวดเร็วเลยนะครับมาถึงพระราชวัง ทรงประทานแครอคืนมาให้ข้าแล้ว ทรงประทานแครอคืนมาให้ข้าแล้ว วิ่งไปก็พลาง ตะโกนไปด้วยนะครับ อ๋อฟาบาทนะฮะอิมโฮเทปนะครับผม แครอ องค์เมมฟิสฟาบาทเพคะ นับเทล่าและติตี้ ก็ดีใจเห็นเมมฟิสมาเพื่อดูอาการแครอนะครับผม ไม่รอช้าเมมฟิสก็โผล่เข้าไปหาแครอทันทีแครอแครอ ข้าอยู่ที่นี่แล้ว ข้ามาอยู่ข้างๆเจ้าแล้วแครอ เจ้าเรียกชื่อข้าใช่ไหมแครอ แต่แครอก็ยังไม่ลืมตานะครับ หลังจากที่เพ้อเรียกชื่อเมมฟิสแล้วก็ยังไม่ลืมตา ทันใดนั้นเองเมมฟิสก็ประคองกอดแครอขึ้นมาจุมพิต เจ้ากลับมาเถอะแครอ กลับมาสู่อ้อมแขนข้า ทันใดนั้นเองแครอก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมา เมมฟิส เอาละครับ ในที่สุดแครอก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้แครอแครอ เจ้าเข้มแข็งไว้นะ ครับภาพนี้ผู้วาดวาดเป็นหน้าใหญ่เลยนะครับ สวยงามนะครับผมแครอเมมฟิสภาพนี้ เมมฟิสท่านปลอดภัยดีใช่ไหม หินก้อนใหญ่ถล่มลงมาบนตัวเมมฟิส โอ้แครอเจ้ารู้สึกตัวแล้ว องค์เทพเทวาคุ้มครอง ข้าแด่เทพีแห่งไนล์ ข้าแด่ทวยเทพแห่งอียิปต์ ในที่สุดแครอก็รู้สึกตัวนะครับ ในที่สุดเจ้าก็ฟื้นสักที ภาพนี้ผู้วาดก็วาดเป็นภาพใหญ่เลยนะครับอีกเช่นกันนะครับผม เมมฟิสก็ประคองกอดแครอไว้ ในอ้อมอกนะครับผมเมื่อแครอรู้สึกตัวขึ้นมา แครอ ทางด้านติตี้และนับเทล่าก็ดีใจ องค์หญิงเพคะ นะ แครอ แครอ กลับมาหาข้าแล้ว โอ้ ข้าขอขอบคุณทวยเทพด้วยทั้งหมดของหัวใจ เมมฟิส บาดแผลของท่านล่ะ บาดแผลของท่าน ครับ ในที่สุดแครอก็ฟื้นนะครับผม ฟื้นขึ้นมาก็ เป็นห่วงอาการของเมมฟิสก่อนเลยนะครับผมสำหรับแครอนะครับ เมมฟิสก็มาประคองกอด สุดที่รักของตนเองไว้นะครับผม ด้วยความห่วงหานะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากที่แครอฟื้นขึ้นมาแล้ว นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ